หน้าร้อนคือช่วงที่โหดที่สุดของการขับ Grab
ช่วยด้วยมีคนเป็นลม
วันนี้ผมจะมาบอกทิปในการขับ Grab ให้รอดในช่วงหน้าร้อนกับ Grab Summer Tip
ทิปที่หนึ่ง
ファンジャケット。
แจ็คเก็ต feel แฟน สวมใส่ความเย็นทุกมิติ feel เหมือนมีแฟนมาพัดให้รอบตัว รอคิวเพื่อลูกค้าได้สบายสบายขอโทษครับ ขอโทษ
Grab Summer Trip
ทิปที่สอง
ถ้าเบาะจะร้อนขนาดนี้ขอแนะนำ
มอไซค์ร่มเย็นเอนสุข
ロムエインエンスクのオートバイ。
เพื่อลูกค้าไม่ต้องทรมานก้น เราจึงซ่อนเจลเย็นไว้ใต้เบาะ และร่มที่ช่วยกันรังสี ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันความเย็นตลอดเส้นทาง
Grab Summer Trip
ร้อนๆอย่างนี้ ลูกค้าก็อยากกินอะไรเย็นๆ แต่กว่าจะถึงก็ร้อนลวกปาก ทิปที่สาม ถังโคตรคูล
アイスバケツ。
กระจายความเย็นอย่างต่อเนื่อง ด้วยแรงโยกของการขี่รถส่ายไปมา บวกกับแรงสั่นสะเทือนจาก free energy ของลูกระนาดและหลุมบ่อถนนแบบผิวดวงจันทร์ น้ำเย็นถึงที่ไม่มีละลาย
Grab Summer Trip
มีปัญหาหัวร้อน ขอแนะนำทิปที่สี่ หมวกเย็นหัวเย็นใจ
マーワクイェナハルアイェナチャ。
เย็นหัวด้วยน้ำมนต์วัดดัง และเย็นใจด้วยยาดมสมุนไพร
เฮ้ย มองหน้ามีปัญหาเหรอ จะสู้ใช่ไหม
ใช่พี่ ผมจะสู้ สู้ความร้อน
ที่พวกเราพี่น้องชาว Grab พยายามสู้กับหน้าร้อนอย่างเต็มที่ เพราะเรารู้ว่ามีลูกค้าที่รอเราอยู่
ฤดูร้อนนะ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่า
โทษนะครับออเดอร์มาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
มาร่วมเป็นกำลังใจให้พี่แกร็บที่กำลังสู้หน้าร้อนเพื่อพวกเราทุกคน แด่ทุกความสู้บนถนนหน้าร้อน Grab Summer Fighter